กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องค่ะ อี พี ที่ แปดสิบเก้า แล้วนะคะพี่ๆ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องโบบารมีพระเครื่องมีพระบ้านๆมาให้พี่เลือกชมค่ะ ถ้าสนใจพระองค์ไหนนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่ เบอร์โทรนี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าสนใจพระองค์ไหนนะคะน้อง รบกวนพี่ๆโทรหาน้องแล้วก็บอกหมายเลข อี พี แล้วก็หมายเลขพระนะคะ วันนี้มีพระบ้านทั่วไป มาให้พี่ๆได้เลือกชมกันเลยนะพี่นะ อี พี ที่ แปดสิบเก้า แล้วนะคะพี่ถ้าสนใจนะอย่าลืมแจ้งหมายเลขพระนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ จะมาแจ้งค่าส่งด้วยนะคะ ก็ อี พี พิเศษค่ะ อี พี นี้ ถ้าโอนเลยนะคะ ส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางนะ น้องคิด หกสิบ บาทค่ะพี่ อี พี ที่ แปดสิบเก้า น้องชอบเลขนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเลข แปดเก้า เนาะ โบก็เลยจัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆนะคะ ถ้าโอนเลยนะคะ น้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หกสิบ บาทนะพี่นะ ก็วันนี้นะคะ ราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะจ๊ะ น้องขอแจ้งก่อนเนาะพี่เนาะ ราคาที่น้องปล่อยนี้ไม่มีประกันนะคะ ไม่มีประกันสินค้าให้นะพี่นะ เรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ พี่พระสมเด็จองค์นี้ค่ะพี่ เปิดอยู่ที่ แปดร้อยบาทค่ะพี่ แปดร้อยค่ะพี่คะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ ด้านขวามือน้องนะพี่นะ นี่เลย เป็นพระบ้านทั่วไปเลยนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ แล้วก็ทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดที่ แปดร้อยบาทนะคะพี่ ถ้า ซี เอฟ โอนเลยส่งให้ฟรีค่ะ แปดร้อยบาทเนาะพี่เนาะ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตรงตรงฐานเขาเป็นรอยพิมพ์เขาแบบนี้เขาไม่ได้บิ่นนะพี่นะ เขาไม่ได้บิ่นนะคะ น้องแจ้งก่อนนะว่าเขาไม่ได้บิ่น แต่พิมพ์เขามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบสามารถแอดไลน์น้องโบมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องค่ะ น้องมีพระบ้านเก่าๆเดิมๆมาให้พี่ๆได้เลือกชมกันทุกๆวันนะพี่นะ ใครนะคะที่รอติดตามมาการไลฟ์สดของน้องอยู่ช่วงนี้นะคะ ถ้าน้องแจ้งไม่ได้เลย แจ้งเวลาไม่ได้เลย ระบุเวลาไม่ได้เลยว่าจะมาไลฟ์สดวันไหนได้บ้างนะคะ ก็คือให้ถ้าวันไหนน้องไลฟ์น้องจะส่งลิงก์ให้กับพี่ๆทางไลน์ ถ้าใครมีไลน์กันอยู่แล้วคนที่กดติดตามไว้นะคะ ก็มันจะเด้งแจ้งเตือนพี่ๆนะ ไปกันต่อองค์ที่สองนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จค่ะ องค์นี้เก่าๆกึกๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆกึกๆนะคะ อันนี้นี่มีฐาน กี่ชั้นเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ฐานนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเอาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หาข้อมูลไว้แล้วจะได้บอกกับพี่ๆได้ชัดเจนนะพี่นะ ว่ามีอะไรบ้างอ่านี่เลยพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะ พี่พิมพ์เจ็ดชั้นนิยม สวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ โอ้โห สวยมากปังไม่ไหวด้านขวามือน้องนะคะ พี่ อันนี้พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะพี่ นี่เลย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่เก้าร้อยค่ะพี่ เปิดที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เก้าร้อยบาทนะพี่นะ องค์ที่หนึ่งเปิดที่แปดร้อยค่ะ ส่วนองค์ที่สองเปิดที่เก้าร้อยนะพี่นะ ราคาอาจจะสับหว่างสลับสับหว่างกันนิดหนึ่ง แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ องค์นี้ได้ไปนะคะ รับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะพี่ น้องจะซูมให้ดูใกล้ๆ ถ้าภาพของพี่ๆไม่ชัดนะคะ รบกวนดูตั้งค่าความชัดนะคะ ใน YouTube เนาะพี่เนาะ อันนี้น้องชัดเจนมากๆเลยนะพี่คลิปน้อง อันองค์ที่สองเก้าร้อยนะคะพี่ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สามค่ะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จวัดพลับค่ะ หรือวัดลาดสิทธาราม พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะพี่นะ อันนี้พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดพลับค่ะ หรือวัดลาดสิทธาราม พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดที่แปดร้อยค่ะพี่ องค์นี้เปิดที่แปดร้อยบาทนะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วแอดไลน์มาหาน้องที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปราคาแบ่งปันเลยนะคะ ราคานี้ไม่มีประกันสินค้าให้นะคะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ บวกบ้านละหกสิบบาท น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ องค์นี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ไปกันต่อนะคะพี่ องค์ที่สี่ค่ะ เป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ พระขุนแผนเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ แล้วโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่แปดสิบเก้า นะคะ เลขสวยๆเลยนะคะ จัดโปรให้พี่ๆ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หกสิบ บาท อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะ พี่ อี พี ที่แปดสิบเก้า ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ด้านขวามือน้องนะคะ พระของน้องพระสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องการันตีความสวย ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมีไลฟ์สดแต่ แต่ยังบอกไม่ได้เนาะว่าวันไหนแต่ถ้านั่นเดี๋ยวน้องจะส่งลิงก์ให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะพี่ ใต้ฐานค่ะพี่อันนี้เป็นเนื้อดินนะคะ เป็นพระขุนแผนเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่เปิดที่แปดร้อยค่ะ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สี่นะคะ เปิดที่แปดร้อยบาท จะมีองค์ที่สององค์เดียวที่น้องเปิดเก้าร้อยนะคะ องค์ที่สองนี้เปิดที่เก้าร้อยค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ห้านะคะ พี่เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระเนื้อดิน ออกเนื้อสีขาวๆค่ะ เป็น พระเปิมลำพูนค่ะ นี่เลยเส้นเส้นคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลย พระเนื้อดินนะคะ เนื้อออกจะแบบสีขาวๆครีมครีมนิดนึง มีลายนิ้วมือด้วยนะคะเนี่ยด้านหลัง เดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้เปิดที่แปดร้อยบาทค่ะ องค์นี้เปิดที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ ถูกใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้นะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะ ราคานี้มีที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องช่องเดียวค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ ไปกันต่อองค์ที่หกนะคะ เหรียญนาคปกที่ระลึกครบรอบครบแปดรอบค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ อันนี้ไตรมาสที่สิบแปดนะคะ นี่เลย หลวงปู่หลวงปู่ทิมไตรมาสที่สิบแปดค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหน้าเหรียญค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอยู่เลยตอนนี้ ด้านขวามือน้องค่ะ มีพญานาคนะคะ พี่เป็นนาคปรกนะ ตรงฐานนี้เป็นลำตัวเหมือนแบบเป็นพันพันเกลียวขึ้นไปนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะพี่นะแปดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่เจ็ดนะคะ พี่เป็นพระเนื้อดินค่ะ เรียมกรอบกันน้ำมาพร้อมกรอบเงิน เปอร์เซ็นต์พระ เป็นขอบเป็นกรอบเงินเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ พระหลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานขี่ ขี่ ขี่เม่น หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานนะคะพี่หลวงพ่อปานวัด บางนมโคนะคะพี่ตรงเหลี่ยมมุมนะคะเป็นเหมือนหกเหลี่ยมอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ้ย หกเหลี่ยมหรือเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เป็นแปดเหลี่ยมมนๆนะคะพี่ขี่เม่นค่ะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอแบบนี้เลยค่ะพี่ สองไม่ ตรงนี้นะคะมีอุดผง อยู่ด้านบนด้วยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขี่เม่นอ่า ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ องค์นี้องค์ที่แปด อี พี ที่แปดสิบเก้านะคะพี่เป็นพระปิดตาลงรักค่ะ ลงรักทาทองหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านซ้ายมือน้องค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านขวามือน้องนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ปิดตาลงรักทาทองนะพี่นะนี้ของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีค่ะพี่ นี่เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่สวยๆคมๆแบ่งปันให้กับพี่ๆค่ะ แปดร้อยบาทเช่นกันค่ะ องค์ที่เก้านะคะพี่ องค์ที่เก้าค่ะ หนุมานแกะไม้เก่าๆเลยค่ะพี่หลวงพ่อสุนวัดศาลากุลนนทบุรีเช่นกันค่ะพี่อันนี้เก่าๆเก่าแบบเก่าจริงๆเลยนะพี่นะ เนี่ย แกะมาสวยๆเลยพี่ แกะไม้เลยนะพี่นะแกะไม้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่รายละเอียดดีเทลนะคะ นี่เลยด้านหน้า น้องซูมให้ดูแบบใกล้ๆใต้ฐานนะคะพี่เปิดที่แปดร้อยเช่นกันค่ะพี่ราคานี้แบ่งปันให้กับพี่ๆราคานี้ไม่มีประกันสินค้านะพี่นะพระน้องเป็นพระบ้านทั่วไป ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วมา ซี เอฟ กับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องต้องช่องน้องโบบารมีพระเครื่องเท่านั้นนะพี่นะ วันนี้นะคะพี่ก็มากันที่องค์ที่เก้า อี พี ที่แปดสิบเก้า แล้วนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ น้องส่งของทุกๆวันค่ะ พี่ไม่เกินบ่ายโมงไม่เกินบ่ายสอง ถ้าวันไหนลืมแจ้งเลขพัสดุก็พี่ๆก็สามารถทักท้วงได้เลยนะคะ น้องส่งของให้ทุกวัน พระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์ค่ะ พี่ไม่มีสวมไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าส่งผิดโอเค รับผิดชอบให้ค่ะ แต่น้อยมากเลยนะคะ วันนั้นเกิดอุบัติเหตุคือสลับพระให้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ พี่และพี่ๆก็น่ารักมากคือสั่งส่งต่อให้น้องด้วยนะ กราบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ น่ารักมากๆ ไปกันต่อองค์ที่สิบนะคะพี่ นี่เลย พระบ้านเกิดน้องเอง ภูมิใจนำเสนอเพราะพุทธคุณแรงกล้ายิ่งนักนะคะ อันนี้ เหรียญหล่อค่ะ จอบโบราณเลยพี่ จอบเล็ก จอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ วัดบางคลานค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้ ถึงกรอบกันน้ำจะใหม่ แต่ด้านในเก่ากึก เก่าๆเลยนะพี่นะ อันนี้เก่าจริงๆนะคะ นี่เลยซูมให้ดูใกล้ๆ พิมพ์นี้นะพี่นะ แบ่งปันให้กับพี่ๆค่ะ เปิดกันที่เก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่ อี พี นี้นะคะ มีเก้าร้อยก็คือสมเด็จองค์ที่สอง แล้วก็องค์ที่สิบ แล้วก็จะเป็นองค์ที่สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะพี่นะ โอเค แจ้งกันไว้ก่อนเนาะพี่เนาะ นี่เลยนะจ๊ะพี่จ๋า เปิดที่ เก้าร้อยบาทค่ะพี่ ราคานี้หาได้ที่ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ น้องแบ่งปันให้กับพี่ๆจะได้เก็บไปเช่าบูชากันเนาะ ถ้าใครไปต่อได้น้องก็ยินดี แล้วก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ไปกันต่อองค์ที่สิบเอ็ดนะพี่นะ องค์ที่สิบเอ็ดค่ะพี่ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาค่ะพี่ พระเนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะพี่นะ เนื้อตะกั่วเก่าๆเลยค่ะพี่ ด้านข้างซ้ายมือน้องนะคะพี่ องค์นี้เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านขวาค่ะ ด้านหลังจากพี่จ๋า ถ้า ซี เอฟ นะคะ รบกวนโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่ อี พี นี้ อี พี ที่แปดสิบเก้า นะพี่นะ ถ้าใครจะ ซี เอฟ นะคะ อย่าลืมนะ แจ้งหมายเลข อี พี แล้วก็หมายเลขพระน้องด้วย เพราะว่าลงพระทุกๆวันเลยมันจำแบบจำไม่ได้ เพราะว่าบางทีต้องขอเวลาที่หาพระแป๊บหนึ่ง เพราะว่าพระมันจะรวมกองกันอยู่ในกล่อง น้องไม่มีเวลาเลยนะพี่นะ เวลาไลฟ์เสร็จลงคลิปเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อ แล้วก็รอรับสายพี่ๆนะคะ นี่เลยใต้ฐานค่ะ องค์นี้นะคะ เปิดที่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะ เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ อ่าองค์สุดท้ายของ อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะคะพี่ อี พี นี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าถ้าพี่ๆโอนเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หกสิบ บาทเหมือนเดิมนะพี่นะ อ่าอันนี้นะคะพี่เหรียญรูปไข่รูปหล่อโบราณค่ะ หลวงพ่อไปร่วัดกำแพงนะพี่นะด้านหลังค่ะ เป็นที่ระลึกค่ะ สองสี่เจ็ดแปดนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์แบบนี้เลยนะพี่ด้านข้างขวามือน้องค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ ด้านข้างนะคะ อ่า นี่เลย สวยๆ คมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ องค์นี้ เก้าร้อย บาทค่ะพี่เคาะมาแล้ว กระดานนี้แบงค์เทามีทอนบอกเลย ถ้าโอนนะ ถ้าโอน ถ้าโอนให้น้องเลยน้องส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะคะ อย่ามัวคิดนานโทรมาได้เลย รับหลายองค์ราคาคุยกันได้ค่ะพี่คะ น้องโบบารมีพระเครื่องซื้อง่ายขายคล่อง แต่ถ้าต่อกันจนโงหัวไม่ขึ้น อันนี้ก็แบบ น้องก็ต้อง น้องจะทำยังไงดี เวลาที่พี่ๆโทรมาบางท่านแบบ น้องเปิดราคา เก้าร้อย บาท พี่กดน้องไปถึง สี่ร้อย บาท น้องไปไม่เป็นเลยต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ เพราะว่า น้องเชื่อว่าราคาเนี้ย พี่ๆไปต่อได้แน่นอน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะคะ น้องมีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด สิบสอง รูป สิบสอง องค์ ฝากพี่ๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ถ้า ซี เอฟ องค์ไหนโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ มีพระมาลงให้พี่ๆได้เลือกชมทุกๆวันเลยนะพี่นะช่วงนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ มีพี่ๆที่สนใจปลาตั้งหลายท่านนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้ปล่อยเนาะอันนี้ เพราะว่าอันนี้เป็น ปลาเงินปลาทองหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นประดับบารมี เวลาที่พี่ๆกดเข้ามาดูช่องน้องนะคะ พี่จะเห็นปลาเงินปลาทองแล้วก็ป้าย อยู่อย่างนี้ตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะพี่นะ สำหรับวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจ กดเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ